ผมไม่ได้กังวลเรื่องการต่อสู้จริงๆ ผมรู้สึกกดดันเรื่องน้ำหนักมากกว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็มาประเด็นสำคัญในเรื่องของสื่อต่างประเทศครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็ยังอยู่กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าอีกเหมือนเดิมครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นจะมีไฟท์ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ และก็มีไฟท์ในเดือนกันยายนกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในศึก ONE หนึ่งหกแปด ที่สหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งในสื่อข่าวต่างประเทศนั้นครับก็ยกเรื่องประเด็นเรื่องของน้ำหนัก ซึ่งทางด้านซูเปอร์เล็กนั้นครับต้องเปลี่ยนน้ำหนักในระยะเวลาเพียง สอง เดือนในการชกในไฟท์ที่จะถึงกับทางด้านก้องธรณี และก็ไฟท์ต่อไปกับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาพร้อมๆกันเลยครับ ทางด้านซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าระมัดระวังเรื่องของ สอง หมวดน้ำหนักครับก่อนการแข่งขันกับก้องธรณีในศึกวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน กับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในศึก ONE หกแปด ที่อเมริกา ซึ่งทางด้านซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าประเชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ลำบากในการต่อสู้ในศึก ONE Championship ในช่วงระยะเวลา สอง เดือน ถึงแม้ว่าทางด้านซูเปอร์เล็กเองครับจะดูเหมือนว่าเขาจะต้องจัดการกับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการต่อสู้อย่างที่ยากลำบาก แต่ที่แปลกใจนั่นไม่ใช่สิ่งสุดท้ายที่นักชกชาวไทยอย่างซูเปอร์เล็กนี้กังวล เกี่ยวกับการพูดคุยใน South China Morning Post ซึ่งทางด้านซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้เน้นถึงปัญหาหลักที่เขาอาจจะพบเจอครับ ซึ่งทางด้านซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้บอกว่าผมไม่ได้กังวลเรื่องการต่อสู้จริงๆนะครับผมรู้สึกกดดันมากกว่าในเรื่องของน้ำหนัก เพราะผมจะต่อสู้กับก้องธรณีในน้ำหนักฟลายเวท แล้วผมจะต่อสู้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในน้ำหนักแบบแบนตัมเวท และความแตกต่างของเวลานั้นเพียง สอง เดือนเท่านั้นเองครับ แต่ซึ่งทางด้านซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านั้นก็ยินดีที่จะเผชิญหน้ากับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในรุ่นที่ดีที่สุดของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่บอลอารีนาแดนเวอร์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางด้านซูเปอร์เล็กนั้นยังคงพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของ The General โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ONE หนึ่งหกแปด และทางด้านซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านั้นได้พูดคุยกับสปอร์ตกีด้า เอ็ม เอ็ม เอ ครับ โดยแย้งว่าขณะนี้ผมเป็นแชมป์โลกในกติกาการต่อสู้แบบคิกบ็อกซิ่งในศึก ONE Championship ซึ่งทางด้านซูเปอร์เล็กนั้นยินดีที่จะขึ้นไปต่อสู้กับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในรุ่นที่ดีที่สุดของเขาและนี่ครับก็คือข้อมูลข่าวสารจากข่าวต่างชาติครับ ในประเด็นที่ว่าเรื่องของน้ำหนักของซูเปอร์เล็กนั้นใน สอง ศึก สอง ไฟท์ที่ห่างกันแค่ สอง เดือนครับ ถึงอย่างไรก็ดีครับสำหรับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับก็ออกมาการันตีแล้วนะครับสำหรับการลดประมาณ สิบสาม กิโล ซึ่งจะเป็นศึกแรกครับที่จะเจอกับทางด้านก้องธรณีในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ ซึ่งเจ้าตัวครับก็ได้ยืนยันกับสื่อแล้วครับว่าในการลด สิบสาม กิโลไม่ใช่เพียงครั้งแรกเท่านั้นครับ ซึ่งทางด้านเจ้าตัวก็ยังบอกอีกนะครับว่ามีนักโภชนาการดูแลอย่างดีครับ ก็เหมือนไฟท์ที่เจอกับทาเครุ ขอแค่แฟนมวยเชื่อใจครับทำได้อย่างแน่นอนครับ สิ่งที่ผ่านมาแล้วมันคือบทเรียนสำคัญครับ ซึ่งแน่นอนครับแฟนมวยก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาขึ้นเรื่องน้ำหนัก เพราะว่าเวลาโดนหักค่าตัวแต่ละครั้งครับในการเสียค่าชดเชยนั้น โอ้โห นักมวยเหนื่อยกว่าจะซ้อมมาถึงวันนี้ครับ พลาดแค่กิ๊กเดียวครับ เงินในส่วนนั้นก็ถือว่าทดแทนค่าเหนื่อยเราไปได้เยอะเลยครับ ถึงแม้ว่าข่าวสารต่างประเทศครับจะเป็นกังวลเรื่องของน้ำหนักในระยะเวลา สอง เดือนของซุปเปอร์เล็ก ซึ่งจะมีไฟท์กับก้องธรณี และไฟท์ต่อไปไฟท์ใหญ่แห่งปี นั่นก็คือเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ซึ่งในเรื่องน้ำหนักนั้นครับก็ไม่แปลกใจครับที่จะเป็นประเด็นพูดในการเปลี่ยนน้ำหนักภายใน สอง เดือน แต่สำหรับคนไทยของเราครับ ถ้าเกิดว่าใครติดตาม Facebook ของซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิต หรือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านั้น ซึ่งเราครับก็จะได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวแจ้งครับในเรื่องของน้ำหนักว่าสบายใจได้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับ ก็ถือว่าวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในประเด็นหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ